วันอาทิตย์นี้เนี่ยบิ๊กแมตช์ประจำพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับน่าสนใจมากๆครับ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยผมมองว่าย้อนแย้งทั้งหมดเลยครับระหว่างคู่พาเลซที่เปิดบ้านเจอแมนซิตี้นั่นเองครับตั้งแต่กำแพงที่เปิดออกมาแล้วครับทุกคนครับกำแพงนี้เนี่ยเคยเปิดออกมาฤดูกาลที่แล้วครับสองครั้ง เชื่อไหมครับว่าซิตี้เนี่ยไม่เคยเอาชนะพาเลซเลยครับกับกำแพงนี้ แล้ววันนี้ก็ยังเปิดอีกกำแพงเนี่ยครับ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมเห็นแล้วก็ผมสังเกตครับจากการที่เชลซีเนี่ยเปิดต่อมาแบบนั้นมีการปรับไหลรองส่วนฟูแล่มก็เปิดต่อขนาดนั้นมีการปรับไหลรองสุดท้ายก็ บอลต่อโมเมนตัมที่น้อยชนะทั้งหมดด้วยเรื่องของชื่อชั้นและก็ศักยภาพครับ วันนี้ก็คาบเกี่ยวเหมือนกันครับสำหรับคู่นี้วิเคราะห์ตามเนื้อผ้าวิเคราะห์ตามปกติเลยครับซึ่งวันนี้โอกาสชนะเป็นของซิตี้จริงๆครับประกอบกำแพงเนี่ยที่เปิดมาครึ่งมีการไหลควบแต่เนี่ยคือกำแพงที่เบาที่สุดในการเปิดมานะแต่ด้วยการที่ซิตี้เนี่ยผลงานโดยรวมเนี่ยครับไม่ดีขนาดที่ว่าจะไม่เสียประตูเลยทุกเกมนะ เสียประตูเยอะมากในช่วงที่ผ่านมาแต่แค่ตัวเองเนี่ยทำประตูได้เยอะกว่าครับจึงมีโอกาสที่วันนี้เนี่ยพาเลซที่เหนียวอยู่แล้วใช่ไหมครับด้วยการที่มีแนวรับมีวินัยมากๆรับลึกด้วยเป็นทีมที่เสียประตูน้อยอันดับสองของลีกครับ จึงมีโอกาสที่จะอุดทางด้านของซิตี้ได้ก็มีส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วกับชื่อชั้นครับแล้วก็เรื่องของศักยภาพทีมโดยรวมเนี่ยหรือว่าศักยภาพผู้เล่นครับซิตี้ดูไงแล้วก็เหนือกว่าทางด้านของพาเลซเยอะครับ เยอะมากจริงๆครับแถมอีกอย่างเนี่ยเขาได้ความมั่นใจจากเกมที่ชนะลิเวอร์พูลมาครับในซานเตียโกเบอร์นาบิวนะ ซึ่งเป็นสนามที่แบบว่าเอาชนะโคตรยากเลยครับกับลิเวอร์พูล ซึ่งเกมวันนั้นเนี่ยย้อนกลับไปหน่อยครับ มาดริดเองเนี่ยแนวรับไม่มีทั้งแผงเลยนะแต่สู้ซิตี้ได้สนุกเลยครับนำก่อนด้วยครับแต่โดนซิตี้พลิกแซงเนาะซึ่งที่ผ่านมาเรียกความมั่นใจจากเกมในเบอร์นาบิวมาเนาะบวกกับคุณภาพศักยภาพแล้วก็ศักยภาพผู้เล่น แม้ว่าพาเลซเองจะมีผลงานที่เกินคาดในปีนี้ครับแต่ด้วยขุมกำลังที่มีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยซิตี้ลงตัวเป๊ปเก่งแท็กติกได้ครับ ก็เป็นเรื่องที่ยากครับที่พาเลซเนี่ยจะต้านทานความแข็งแกร่งและแนวรุกที่ดุดันครับของแมนซิตี้ไหวครับ วันนี้ยังตัวใจอย่างเต็มครับผมให้เชียร์ไปที่ซิตี้ทุกคนครับอาจจะย้อนแย้งหัวจิตหัวใจผมเองครับแต่ด้วยการที่เมื่อวานเนี่ยบอลต่อเข้าหมดแถมซิตี้เองเนี่ยต้องการทำอันดับครับไล่ตามอาร์เซนอลด้วยต้องเก็บคะแนนสามคะแนนซึ่งเกมนี้ก็มีโอกาสจริงๆครับซึ่งเป๊ปไม่น่าจะปล่อยได้ครับวันนี้เนี่ยหนึ่งตัวจะแตกกันเต็มครับ ไปหน้าแมนซิตี้ทั้งใจครับหรือไม่ก็ติดมองบนเต็มเวลาไว้แต่มั่นใจที่สุดคือกำแพงต่อครับทุกคนชอบตามมาทุกท่านสวัสดีครับ